วันนี้จะมาแชร์เทคนิคนะครับในการ ต้องการจัดเรียงช่องใหม่ จากเดิมเนี่ยช่อง ฟรีทีวีนะครับจากเสาอากาศจาก สายส่งเนี่ย เวลาเราจูน auto เข้ามาปุ๊บนะครับช่องจะเรียงตามสถานีส่ง แต่ว่าจะไม่ได้เรียงตามความต้องการของผู้ใช้นะครับ ถามว่าเราสามารถจัดเรียงได้ไหมเราสามารถจัดเรียงได้ด้วยตัวอุปกรณ์ 2TP 2 Mux นะครับแต่รูปแบบนี้เป็นการจัดเรียง ในหมายเลข lcn ที่ยังว่างอยู่นะครับ วิธีการก็คือ จากเสาอากาศเข้ามานะครับ ต่อผ่าน splitter ตัวหนึ่งนะครับ เรา ต่อจากเนี้ยเข้ามาตัว AGC 789นะครับเอาสัญญาณดิจิตอลทีวีเนี่ย T2 ครับเอาต่อจากตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่ออีกเส้นหนึ่งสองเส้นนะครับจากนี้เข้าไปที่พอร์ต T2 ของตัว 2DVB 2 Mux นะครับ และต่อ Output เนี่ยขึ้นไปวนไปที่ AGC อีกทีนึง ให้เราต่อ T Input 1 นะครับ in 1 แล้วก็ in 2 นะครับ in 2 เนี่ยก็คือต่อจากตรงนี้นะครับ เราจะตัดความถี่ไหนออกไปนะครับ ความถี่ที่ ขึ้นช่อง color bar นะครับ เราสามารถตัดได้นะครับ เราตัด 2 ความถี่ด้วยการที่ว่าเรา AGC 789 เนี่ยบล็อกความถี่ที่ mux ที่ 44 กับ mux ที่ 32 นะครับ บล็อกเพื่ออะไรช่องที่ขึ้นเป็น color bar ออก แล้วก็เลือกเฉพาะช่องที่ ไม่ขึ้น color bar เข้ามานะครับ โดยวิธีการเลือกเนี่ย ตัว 2TP 2 Mux เลือกนะครับ ระบบเราไม่ต้องมี booster ก็ได้ ถ้าหากว่าระบบไม่ได้ใหญ่มาก ก็สามารถใช้ AGC 79 เป็นตัวขยายไปเลย เพราะว่าตัวของ AGC 789 เนี่ยเป็นทั้งตัว control เป็นทั้งตัว คือหลักๆของ AGC 79 เหมือน booster ตัวหนึ่งนั่นแหละครับ ขยายออกมา ก็สามารถลงกับโครงข่ายได้เลยนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอ ที่ผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะ ระหว่างที่เราจะใส่แค่ booster ตัวหนึ่งในการออกแบบระบบ booster แค่ตัวหนึ่งจูนสัญญาณออกมาปุ๊บต้องรายการจะไม่ได้เรียงตามที่เราต้องการ และจะปนกับช่องที่ขึ้น color bar ออกมา เราจะไม่สามารถตัดออกได้เลยนะครับ หากเราต้องการจัดการหรือต้องการที่จะตัดช่องที่เป็น color bar ออก ต้องใช้ solution นี้ก็คือใช้ตัว 2 DVB 2 Mux ในตัวนี้เป็นการกรองช่องที่ขึ้น color bar ออกไปนะครับ แล้วเลือกเฉพาะช่องที่ต้องการเนี่ยกลับมาเพื่อเอาไป mix กับ AGC 789 แล้วออกไปยังโครงข่ายของเรานะครับ เดี๋ยวมีวิดีโอเปรียบเทียบให้ดูวิธีการเป็นอย่างไร หลังจากที่เรา เรียงเสร็จแล้วช่องจะออกมาเป็นแบบไหนจะเรียงแบบไหนนะครับ แบบที่กำลังจูนอยู่ณตอนนี้คือการจูนแบบไม่ผ่านระบบนะครับเราสังเกตว่า ช่องเนี่ย lcn ช่อง 1 ไม่มีนะครับเราสังเกตดูดีๆนะครับ 20 ก็ไม่มีนะครับช่องที่เป็นช่องการศึกษาเนี่ยเป็นแถบสีขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับวิธีการต่อไปนี้เป็นวิธีการต่อผ่านระบบตามไดอะแกรมนะครับวิธีนี้ก็คือเราต้องเอา 2 ความถี่ก็คือความถี่ที่ 32 กับ 44 เข้ามาที่เครื่อง 2TP 2 Mark ก่อนเพื่อที่จะเอามาจัดเรียงช่องรายการตามที่เราต้องการตาม lcn ที่ยังว่างวิธีการเลือกช่องนะครับเราสังเกตว่าเราจะเห็นรายการช่องเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาเลือกช่องใดช่องไหนมาใช้งานนะครับช่องที่เป็น color bar เราก็ไม่ต้องเอามานะครับมีการจัดการเรียง ช่องใหม่ก็คือ lcn นะครับตามโปรแกรมที่ให้เห็นเลยตรงนี้นะครับหลังจากนั้นนะ ที่เราทำการเลือกแล้วก็จัด lcn เสร็จแล้วเราก็ทำการจูนใหม่นะครับเรามาดูว่าหมายเลข lcn ของตัวทีวีดิจิตอลเนี่ยเรียงตามที่เราต้องการแล้วหรือยังสังเกตนะครับเมื่อกี้ผมเลือกเป็นช่องไทย PBS เป็น lcn ที่ 1 ใช่ไหมครับเห็นไหมก็จะขึ้นเป็นที่ 1 ให้แล้วนะมันจะเรียง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16นะ17 18 19 20นะครับจนถึง 35 นะครับ นี่แหละคือวิธีการที่เราสามารถที่จะจัดเรียงช่องตามความต้องการให้นะครับสำหรับตัวอุปกรณ์ 2TP2 Mark นะสามารถใส่ลิงก์ M3U หรือสร้างวิดีโอ Company Profile ของเราเองได้นะครับนี่คือความสามารถพิเศษเสริมของตัวอุปกรณ์